กลับมาฮอดบ้านแล้วพี่น้อง ไปแวะบ้านพี่น้องมา กลับมาฮอดบ้านทุ่มเท่าไหร่วะ ทุ่ม 10 นาที บรรยากาศข้างนอกก็ โอ้ย ห้องกระจกคือฮ้อนแท้เนาะ เพราะว่ามื้อนี้มันมีแดดเด้ แดดจัด เดี๋ยวนางจะไปอาบน้งอาบน้ำ บ่อาบบ่ได้ เหม็น เหม็นมาก เหม็นปลา แต่ว่าก่อนไปอาบน้ำ อีนางสิไปหารดน้ำผักอีนางก่อน อีนางปลูกผักแคลไว้ รดน้ำจักหน่อย บ่รู้ มันก็เกิดให้กินอยู่นั่นแหละ แต่ว่าสิเกิดแบบให้กินดีๆ หรือเปล่า <laughs> เพราะสภาพอากาศอยู่นี่นี่ เอาแน่นอนบ่ได้พี่น้อง เหนื่อยมากนะวันนี้ ทุ่มหนึ่งแล้ว ไปแวะเอายา ไปแวะเอายาบ้านพี่ว่อ ยานี่ ยาของเมืองไทยเฮานี่ล่ะ ยากระษัยเส้น ยาคลายเส้นพี่น้อง ตอนนี้นางปวดข้อมือเนาะ ว่าสิไปแวะเอายาซื่อๆ ลาวดันต้มจืด ต้มจืดไว้ มีข้าวเหลือหน่อยนึงก็จัดมันซะ ตั้งแต่เลิกงานมาหิวๆ พอดี แล้วก็กินเยอะด้วยพี่น้องคะ กินทั้งข้าวทั้งต้มจืด กินหมูลาวก้อนบักใหญ่ๆ กินไปสามก้อน <laughs> กินหมูลาวไปสามก้อน แล้วก็ผัดหมี่ แล้วก็ขนมปังอีกชิ้นหนึ่ง โอ้ย อิ่มมากเลยเนี่ย ตาย ว่าสิลดความอ้วน ว่าสิสวยซะหน่อย เหม็น เหม็นเจ้าของมากๆ เลย เดี๋ยวจะต้องอาบน้ำ อาบน้ำสระผม แล้วก็ขึ้นไปนอน หน้าร้อนแบบนี้นี่ ในห้องอีนางนี่จะต้องใส่ผ้าสีดำปิดคู่กันกับผ้าม่าน ถ้างั้นบ่ได้ มันสว่างโพดพี่น้อง อีนางนอนบ่หลับ อีนางนอนบ่หลับดอกแบบสว่างๆ อีนางนอนจะต้องมืด เดี๋ยวนางออกไปรดน้ำผักก่อนพี่น้องค่ะ ที่จริงมันก็มีสายยางอยู่นั่นล่ะ สายยางอ้อมมาฉีด เปิดฉีดเอา แต่ว่าอีนางขี้คร้านอ้อม ย่างอ้อมไปเปิด ไปดึงสายยางมา แล้วก็เปิดน้ำ เฮ็ดเสร็จแล้วก็ต้องเอาสายยางเก็บจั่งซี้นะ ขี้คร้านเก็บ ขี้คร้าน ก็เลยตักเอาน้ำเปิดในก๊อกมา นี่จ้ะ เอ้า ถังน้ำอีนางแตกตัวนี่ โอ้ย เป็นหยังคือแตกวะ แตกตั้งแต่ตอนไหน อันนี้นี่ปลูกผักแคล แล้วก็จะไปข้างล่าง เนี่ย มันแตกพี่น้อง เห็นบ่ <laughs> ยังใส่บ่คุ้มเลย ซื้อมาปีที่แล้ว ยังหดน้ำบ่คุ้มเลย แตกแล้ว โอ้ย รดน้ำ รดน้ำ อีนางว่าสาเหตุที่มันแตกนี่ เป็นเพราะว่าปีที่แล้ว ปีที่แล้วพอใช้เสร็จแม่นบ่ ใช้เสร็จอีนางบ่เก็บเข้าที่ อีนางก็วางถิ่มไว้นี่แหละ แล้วทีนี้พอฝนตกใส่ หิมะตกใส่ แล้วมันก็กลายเป็นน้ำแข็ง แล้วมันก็แตก บ่นี่แตกนี่ หู หรือว่ามันตากแดดวะ มันตากแดดอีหยังมันสิมา นี่มันแตกออกจังซี้ บ่เป็นหยังดอก ไว้ให้มันแห้งแล้วก็เอาหาหยังมา หาอันสกอตเทปมาติดเอาไว้ นี่ล่ะ ใช้แล้วก็บ่เก็บ บ่รักษาของพี่น้อง ของเสีย พ่อใหญ่ลาวบอกหลายรอบแล้วเด้ว่าให้เก็บ ให้เก็บ นางบ่เก็บจักเทื่อ สมน้ำหน้าเจ้าของ เสร็จแล้วไปอาบน้ำกันค่ะ ไปหาอาบน้ำอาบน้ำกันพี่น้อง ภารกิจวันนี้เสร็จแล้ว แค่นี้ล่ะ <laughs> เหนื่อยแล้วนะงานวันนี้นะ เหนื่อยแล้วจ้า ถามว่าคุ้มบ่ ขับรถออกไปรับจ็อบข้างนอก 4 ชั่วโมง บ่คุ้มดอกพี่น้อง เพราะว่าเสียค่าเรือ เรือข้ามฟาก อีนางสิบ่ขึ้นเรือข้ามฟากก็ได้ ขับอ้อมก็ได้ แต่ว่ามันก็ไกลเนาะ ขับอ้อม มันก็บ่ต่างกันดอกว่า ขับอ้อมก็เสียค่าไฟ เสียค่าไฟรถ เสียค่าไฟรถแล้วก็ค่าผ่านทาง ขับไกลพร้อม นั่งเรือข้ามฟากก็เสียค่าเรือข้ามฟากทั้งไปและกลับ พอเรือข้ามฟากไปแล้วก็เสียค่าผ่านทางอีกเด้ ผ่านทางเข้าในเมือง มันคุ้มบ่ มันก็บ่คุ้มดอกพี่น้อง บ่ค่อยมีผู้ใดเขาเฮ็ดดอก ถ้าเกิดว่าขับไปเฮ็ดงานไกลๆ ได้แค่บ่กี่ชั่วโมง แล้วชั่วโมงแค่บ่กี่บาทจังซี้นะ ชั่วโมงแค่บ่กี่โครนจังซี้นะ ต่อชั่วโมงมันก็ 100 ขึ้นนั่นละ มันก็จะ 100 มันก็อยู่ที่ค่าแรงขั้นต่ำมันนะ ส่วนมากก็บ่มีผู้ใดเข้าไปดอก แต่ว่าอีนางไปเพราะว่าอย่างน้อยมันก็ได้ตื่มพี่น้อง อย่างน้อยมันก็ได้ตื่ม มันก็ยังได้พอแบบว่า ถูๆไถๆไปเนาะค่ะ เฮ็ดไปซะก่อน เดี๋ยวอีนาง คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เด้อพี่น้อง จับกล้องหมุนไปหมุนมาอยู่ <laughs> จับกล้องหมุนไปหมุนมาอยู่ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ อีนางไปอาบน้ำละ อาบน้ำกินยา กินยาแล้วก็สิมานอน เออ ลืมเอาให้เบิ่ง นี่ดอกกระเทียมป่า ดอกกระเทียมก็เหมือนดอกหอมนั่นแหละพี่น้อง แต่ว่านี่มันก็จะสั้นกว่าดอกหอมบ้านเฮาเนี่ย นี่เห็นปะ อันนี้คือดอกต้นกระเทียมป่าของประเทศนอร์เวย์เนาะค่ะ นี่ดอกมัน ดอกมันกลิ่นบ่ค่อยฉุน กลิ่นบ่ค่อยแฮงท่อต้นมัน ต้นมันก็คือกลิ่นกระเทียมนั่นล่ะ แต่ว่ามันก็สิอ่อนๆ กลิ่นกระเทียมมันสิอ่อนกว่ากระเทียมกีบอะนะ ผัดอันนี้กินก็หวานๆ เหมือนดอกหอมแหละ เหมือนผัดดอกหอมแหละ ผัดใส่ตับเนาะพี่น้อง อีนางไปกินข้าวบ้านพี่วอ ให้พี่วอลาวผัดน้ำมันหอยให้กิน แถมไปเอาของเรามาอีกสองกำ เอามาไว้ทาผัดกิน อีนางมีตับไก่อยู่ เดี๋ยวเอาไว้ผัดใส่ตับไก่ถ้ามีเวลาเนาะ ถ้าบ่มีเวลาก็ผัดน้ำมันหอยธรรมดานี่แหละ กินกับข้าวต้ม มัดไว้ก่อน กิน มัดแล้วแช่ตู้เย็น กลิ่นมันบ่แฮงเท่าต้นมันดอก เดี๋ยวพ่อใหญ่มาเปิดตู้เย็น เหม็นอิหยังวะอีกอะ ไป จบแล้ว วันนี้ หมดไปอีกหนึ่งวัน แบบน้ำเลยพี่น้อง เอาไปจริงๆละ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ แล้วพ้อกันคลิปใหม่เด้อค่ะเด้อ ไปนอนพักผ่อน พรุ่งนี้ต่องานสู้งานกันอีกหนึ่งวัน ตราบใดที่ยังมีลมหายใจ ก็เฮ็ดงานจนวันตายนั่นแหละพี่น้อง <laughs> เฮ็ดงานจนวันตายบ่ ขอเกษียณก่อน <laughs> จ่ายภาษีหลาย ขอใช้เงินเกษียณก่อนพี่น้อง อย่าเพิ่งตายเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ